ในกรณียุบสภานะครับผมด้วยความหวังใจนะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะครับก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะมันจะทำให้ เจอทางตันในหลายๆกฎหมายหลายๆนโยบายที่กำลังไปได้อยู่นะครับก็หากเกิดในกรณีนั้นซึ่งหวังว่าไม่เกิดนะครับหากเกิดกรณีนั้นโดยตรงเลยครับถ้าเราเดินทางนี้ก็ ก็ตก ครับแล้วก็ในรัฐบาลชุดถัดไปก็ต้องหยิบมาพิจารณาภายในหกสิบวันนะครับซึ่งในกรอบตรงนั้นก็จะมีความยากในการที่จะตั้งรัฐบาลตั้งคณะรัฐมนตรีในการที่จะบรรจุเข้าพิจารณาในสภาอีกครั้งหนึ่งครับอันนั้นก็เป็นความน่ากลัวแล้วก็เป็นความไม่น่าสบายใจครับในในกรณีเกิดความไม่ปกติทางการเมืองครับ
แต่ว่าอย่างนี้ค่ะคือยุบสภาก็ไม่เป็นไร เรา คิดบวกเนาะ นี่เป็นการจุติบังเกิดของสังคมไทยแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะแล้วก็เรื่องไม่ได้หยุดค่ะล้อยังหมุนไปข้างหน้า จะด้วยขวากหนามอะไรใดๆยิงจรวดข้ามมาหรือยิงไปดาวอังคารอะไรเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่หยุดนะแล้วมันเกิดขึ้นแล้วไง ความคิดมันมาแล้วอ่ะมันจะ ยุบสภาเลือกตั้งไม่ได้สักทีมีเหตุการณ์พิเศษใดๆด้วยกลไกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องนี้เกิดแล้วอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองตอนที่เราไปเชียงใหม่ก็มีคนเสนอว่า เราหนีให้วิ่งหนีลูกระเบิดให้ทันได้ไหมอาจารย์เราไม่ใช้ โมเดลเสนอร่างเป็นพรบเราใช้พรก พระราชกำหนดได้ไหม ไอ้ได้มันได้แต่คำถามคือว่าเหตุของการจะใช้พระราชกำหนดคือต้องเหตุเร่งด่วนฉุกเฉินจำเป็นอย่างยิ่งมีไหมอ่ะช่วยกันหาเหตุหน่อย มีไหมแบบพรกประมงครั้งกระนู้นที่ อี ยู เขาบี้มาเรามีไหมเรามีไหมมีไหมคะมีไหมคะ อ่าต้องหาเหตุผลนะคะถ้าจะไป ลายนั้นนะแทร็กนั้นเนี่ยต้องต้องมีเหตุผลนะนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าประกาศออกมาเป็นพระราชกำหนดแล้วก็ค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นต้องกลับเข้าสภาอีก นะเอ่อมาเป็นแปลงร่างจากพรกให้เป็นพรบในที่สุดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จบง่ายๆด้วย shortcut อะไรอย่างนั้นนะคะก็คืออยากฝากความหวังว่าจะท้องได้คลอดหรือจะแท้ง ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำแล้วไง มัน sorry เราทำแล้วนะแล้วมันก็เป็นสิ่งดีๆที่ทำร่วมกันเป็นเจ้าของเรื่องนี้ภารกิจนี้ร่วมกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฟ้าถล่มทลายอะไรใดๆมันเกิดแล้วเสียใจด้วยมันเกิดแล้ว